พลตำรวจโทสำราญนวลมาและคณะร่วมประชุมกับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ติดตามสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผบตรพร้อมด้วยพลตำรวจตรีนพสินธุ์พูลสวัสดิ์รองผบชน พลตำรวจตรีพันธนานุชนาถรองผู้บัญชาการสตมรวมทั้งตำรวจภูธรภาคห้าเข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยนางออน่าซากิฟเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยนายอัธสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์อธิบดีกรมการปกครองนายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนรวมถึงทีมงานในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พลตำรวจโทสำราญได้เดินทางไปยังสภ.ปายเพื่อประชุมในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรับฟังสภาพปัญหาและเพิ่มเติมมาตรการในการปฏิบัติโดยเน้นมาตรการบังคับใช้กฎหมายบูรณาการกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอปายและวางมาตรการในการรักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยเพื่อให้เกิดดุลยภาพระหว่างความต้องการในการเสนอขายในการท่องเที่ยวและความต้องการของนักท่องเที่ยวโดยเร่งด่วนและในส่วนนี้จะต้องมีการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเพื่อให้อำเภอปายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความปลอดภัยจากการกระทำผิดอาชญากรรมทุกรูปแบบสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืนอีกทั้งประชาสัมพันธ์โดยบูรณาการร่วมกับทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องในการให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลนักท่องเที่ยวสัญชาติอื่นๆตลอดจนชุมชนชาวอำเภอปายและประชาชนในภาพรวมเพื่อให้ทราบสถานการณ์ที่แท้จริงต่อไป